ก็เห็นมีนางวันทองมั่งไม้นี่
เป็นค่ะ
ใส่เมนนะคะ
ตากูบอด
ฮะ
ตากูบอด
แล้วโรมานี่บอกปัดรู้ต้นโพมันตายใจนี่
มันโรน้ำคาดปุ๋ย
เลยนางวันทองมันไปน้อยแต่เราไม่เห็นมันเลยนี่วันนี้ เห็นนางวันทองมั่งไม้อะแม่
เห็นไหมแม่ตาไปตามเลยดิ
เห็นนางวันทองมั่งไม้อะ แล้วผมมาจากเมืองเชียงรายนี่ผมไม่เห็นนางวันทองนี่ แต่นี่ว่าเรามีองครักษ์ไว้ไพร่แต่กายไพร่ก็ไม่มาต้อนรับเรานี่แม่
ได้ค่ะ
เห็นนางวันทองมั่งไม้เราเป็นของใครอย่างเร็ว ตอนเล่นนางวันทองผมไม้อะบ่ลุง เล่นนางวันทองเราไม้ เล่นนางวันทองเราไม้ว่าเจ้าพาไป พูดสักคำที่พาไปไม้ และตั้มพลื้อที่ให้นางวันทองกลับมาบ้านมาเมือง
ต้องเรียกจับไรกูมันมาตาม
แล้วเราเยอะไปกูมาเลยไพร่
ใจกาตาอาคมเรียกมันตามมันต้นไม้ได้นี่
แล้วชายกาตาคมรักหน้าที่งาม ไอ้ไพรไอ้ไพรนินไพรอินไพรจันไอ้ไพรที่กุมารตานกาของเราตั้งสี่องค์สี่ฐานเลยวันนี้เราท่านวักตักเตปามีว่างข้าวตรงน้ำตรงเร็วไอ้ไพรมึงขึ้นมากูตักเดียวใจกูมีเรื่องไม่บายใจแล้วนี่ ไอ้ไพร มึงทำอะไรอยากเจ็บใจตาใจตา มึงทำอะไรดีตายไพร แล้วมึงอ้อนไรลูกเพื่อนมึงอ้อนมาเร็วลูก
ก็นะ
แล้วมึงไม่รู้ว่าค่อยดีมาค่อนข้างเดียดครับมึงนี่
ผู้รู้แล้วก็เห็น
แกตายไปกูไม่มีเรื่องบาดใจมึงไม่รู้บ้านว่าต้นโพหน้าบ้านมันตายไปกูท่านอยากให้นางวันทองไว้วะกูไปรบตบมือมาต้นโพนี้เป็นสักขีพยานกันว่าเรารักไอ้นางวันทองตาว่าต้นโพนี้ตายกันเมื่อว่าเราตายกันแต่นี่เราไม่ตายทีแต่ต้นโพมันตายใจ
น้ำก้นมันตกน้ำท่วมโกน
ไม่จ่ายแล้วก็แปดเด็ดนี่แต่นี่เรารู้ว่าการมันดื้อมึงรีบออกมาเร็วว่าไอ้ไป
กันไม่เชื่อไปเลยหน้าหมู่บ้านนี่โกนหนูตายแก่ชวนเลย
ไอ้ไรอ่ะ
ชวนยาง
มึงอย่าแยกนานก้านจ่ายตายไป
เอาดาบควันมันเลย
ฮะ
เอาดาบความคืนควันมันจะมันแก้
อ๋อมันมาเลยไอ้ปลายนี่กูไม่บ่ายใจเร็วๆข้าว
ขึ้นไม่รอด
ใจแต่ขึ้นไม่รถกูข้าวต้มน้ำต้มกูท่านวักตักแตนมึงเร็วนี่มึงรีบขึ้นมาเร็วเว้ย
ให้น้ำมาตันได้เมื่อรู้
น้าไม่ไรมึงไงเร็วๆตา
ขึ้นไม่รอดจากรู้กินน้ำตาลโกน
แล้วกูเต้นเร็วปลามีหัวมีห้างข้าวต้มน้ำต้ม
มามึงเส้นจริงจัง กูกินปลานูนูเซลมอน
เขาเรียกปลาโยวาจนจริงจังงั้น
มึงเรียกไปก็ได้ปลายอย่าเจจาอยู่นางวันทองไม่รู้ไปไหนมึงไม่รู้
มาเมียจูนูจะเมียกู
อ๋อมันได้ความเลยปลายเร็วๆเขามึงรีบขึ้นมาอย่างไว
มึงอยากแก้แรงแต่ยังแม่มปีกาว่าเลย
และกายายยังนากาจาวาไรล่ะทีนี้ มึงอย่าจ้าอยู่ตายปลายกูไม่ไปเฉยเอวนี้นางมันตรงไปให้กูรักกูใจ
เดี๋ยวเจ๊จะกางเกงไปได้เร็ว แม่งเคยหลักป้าจงเบน
แก้ปะตาพี่น้องเอ้ยล็อกบ้านล็อกเมืองก่อน
กะลอบตะกูได้เลย
อยู่เผือนก็ไม่
ว่าเลยเกินเดี๋ยวเจ๊
มึงเร็วๆจะเลิกงานมันยามดีเร็ว
กูจือ
จ้าเป็ดเจ็ด
รำเป็ดเจ็ดนะดี
มึงแก้ตอนนี้กว่ามันมาได้เร็วในเรือคานี่
ดีนะไม่ใช่จ้ามาเจ็ด
เฮ้ย
ไปรุ่งมา
ถ้าจ้ามาเจ็ด
ไปรุ่งมาเจ๊
มาเร็วๆไปกูไม่ไปใจเร็วๆเร็ว
ว่าไปเลยไป ว่าเลยก็ผมที่น้อง วันเ
ไอ้ไกล
เห็นแม่มก้าวมันได้กินตีเดินซีกู
เร็วๆกว่าตานี่เราตั้งรักตักแต่แล้วมึงก็ไม่ได้ว่าอ๋อ
ไม่รู้ตักเต้นแค่ไหนมาแม่งจน
แล้วมึงไม่โรบานหน้าบานหน้ามึงต้นโก้กูใต้ใจกูโก้ไปหน้าวัดทอง
ว่านั่นนาตาไปจูตำเป็นพอ
ก็อีมาทำเป็นเราได้เรารักทุกคน
มีเลย
ก้อย
คนที่ว่าเล่นนั้น
ว่า
เอาว่าลา มัน
เหมือนเราหัวลานก็ไม่รู้อย่างก้อย
เกณฑ์ดอยเดี๋ยวมึงมาอยู่กับกูอ่ะ
แล้วก้อยเนี่ยไป
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมส่งให้ก็เจียน
มึงแน่ที่กูแน่กูตี
กูจะว่าตรงนังก็ได้กู
แล่ที่ไม่เจียนนักแล่ไม่ซื้อมา จุดแล่ที่ปัดซื้อนี่นะมันตกไป
เดี๋ยวผมเลย
เดี๋ยวเรามาหลบตากันจูไรตื้อกันนะ
ได้เร็วๆต้องทำเพลงเชิญให้เราทีเถอะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวพอเดี๋ยวเจอคน
เจอเนี่ย
ผมนี่ก็รบเจ้าปลิวไปเลย
ใช่
เจ้านี่เอา
ผมทำโยกูนึกว่าเจ้าปลิว
ร้อยเจรน
ไม่ใจรน
ปัดหรือ
กูเหนื่อยก้าว
อีวีนาบุญญาก
ผมหน้าอุปาจายา ไอ้ เฮ้ ไอ้ตัวตามกูไม่หวา
ใจ
เดี๋ยวนำเปลี่ยนเลยไอ้กู
แต่กูกวนน้ำนะเว้ยแล้วกูไม่มีน้ำก็น้ำเทียนนะ
น้ำเตียนเนี่ยไม่ตึง
เอาเลยอยากแก่ตาอยู่ แล่ที่ไม่นับต้องไป ต้องไปแน่ไอ้เป็นต้นกูยังรู้เลยนะว่าต้องไปไหน ปัดซื้อ เห็นไหม
ยังไม่ได้เดิน
เอาเลยเอาเลยไม่ตีไม่ตี
ไม่ได้เดิน ไม่ได้ตีไม่ได้ตีเปิดเตี้ยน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 จับจับจับแล้วเปิดไม่ได้ตีเปิดเปิดเปิดไม่ได้เออเข้าใจเข้าใจต้องเข้าใจเกินต้องไม่ต้องแรงเลยเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวผมจัดการให้เตินไหนเตินบอกเตินบอกปุ๊บ
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้มผมเข้าใจ เอาเตียนเปิดเบอร์อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เตียนนะอย่าเล่นเลย อย่าเล่นเลยโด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 มาเร็ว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 
ใช้เชือดผู้เชือดชาวบ้านดู
มาเร็ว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  มาเร็วเด้
แหล่ไอ้ตี
เออช่วย ช่วยแล่ไอ้ตี ปิดลมนะ เด้จ้าเด้จ้า
พวกปิดพัดลมฝั่งนี้
ช่วยแล่ตีช่วยแล่ตี
ไปได้ ไปได้ยา ได้
โอ้แหล่ที่ว่ามันปัดฟรีนะวัดทองมันไปไหนลมตอนจะไม่กินได้กันนะพะลวง
บอกปิดพัดลมเดียวปิดพัดลมเดียว
ไม่ปิดพัดลม
ไอ้นาวัดทองมันไปไหนนี่แหล่ไอ้แกต้น
พวกผมไปก่อนพวกผมไปก่อนผมไปก่อน ผมไปก่อน แน่นะแน่นะ บอกครับ โอเคโอเคโอเคเอาได้เอาได้ไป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 
ได้ได้ เอารับเอารับเอารับเอา
แล่ที่ว่านาวัดทองมันไปไหนอะ
เฮ้มาแล้วครับ
เอ็นละไหมละไหม เอ็นละไหมยังไม่ได้โอ้ยคนต้อง ใจ ใจลง
มาจากกูแมนดี
กูฟังกูเร็ว
มาจากกูแมนดี
ใจยัง
เตียนกินลิ้นเลย
คือสีไหมคือครูไม่มันแป้งที
กับเลย
แล้วว่าปลื้อไปมึงเห็นเลยว่าปลื้อยังวัดทองไปไหน
เดี๋ยวนั้น
ทำไมเอ็นกูจุดลงตาไอ้ผมก่อนเดียว
เจไม่ต่อ มึงมาแดกกูมั่งอ่ะแต่แบบนี้มันญี่ปุ่นเลย
อะไรอ่ะ
กินเตียนก็ปะดับ งาปนีโพ
ปันปลื้อไอ้ใกล้
เพื่อนโป ที่จือเคยชวนจานิดกันเอาไปแย่แล
เพื่อนเราก้อย เพื่อน้เรานี่ก้อยอ๋อ
ว
ไอ้คุณจาง
อันนี้โปอ่ะก็เอานะโป
ไอ้คุณจางเอาไป
กันจางเอาโปอย่าตามเฮ้ย
ใจ
เฮ้ไม่เด็กเลย
ตาย มันเพื่อกูว่าต้องไปเอาไหม
ก็ กันนั้นเดี๋ยวผมคุณจางเอาไปมันที่เต็ดพอ
มันแต่กว่าปลือ
มันได้ยินที่พอเล่นลุงที่เนียนมันให้ลูกน้องเอาน้ำร้อนไปรดต้นโพ
ว่า อ้อ
โพเลยตายที่นี่มาแต่เอาลูกมา บอกว่าโพตายในสนามรบเสียแล้ว
อ๋อนี่มันเป็นโกการก็ไอ้คุณจาง
อันนี้ที่นี่เอาแม่วันทองไปแล้ว
มึงขับเรือจับติดต่อเลยตามไปตามอย่างมาต้องไม้กูได้เดียวใจ
อมเตียนก่อนโอ้ไหมอมเตียนไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวมันไม่ปกินข้าวเลยกูจะเชิญ
นี่ยังไม่เปลืองแผนจะบอกว่า
อีน้ำเตียน
เอาเร็วๆตาม
พอ
มึงจัดแจงไปหาอะไรก็มาไงกูได้ปล่อยกันสักเดียว
เดี๋ยวเจอกันนั้นพอเดินไปได้
เออไม่เดินเมื่อยมันปล่อย
มันเคยไปเอาไอ้นู่กันนั้น
ไปเลยอ่ะ
ไปเอามาอีหม้อ
ตาม
เดี๋ยวไปหามา
มึงติดต่อตามไปหามาที่โม่ไม้กูเดียวใจ
เดี๋ยว ผมไปบ้านเจตี้เดี๋ยวเจอกันนะพอนะ
ไปตามไปหาเจตี้หมามาไม้กูตี
จับกูไปบ้านเจตี้ที่
มันปัดหรือลายไพ่
มึงกันอยู่บ้านเลยกูมาบ้านเจตี้
ออกคุยว่าเลย อ๋อคุย
แม่ง กูน่าเดินกันเลย เจตี้
อันมาจากเซตี้อันเซฟี่
ว่าเจตี้
แล้วมึงให้เรียกกูซอยนี่
อยู่ไหม
อ่ะ
อยู่ไหม พ่อเจตี้
ไม่รู้
แล้วแกก้านั่นคนมาม่า
พี่
แม่มึงปะยาเปรียว เด้เร็วที่หมอมาที่หมอ
มาที่หม้อคือ
อยู่น้อยยอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวตามมาไม่ตัดมา
มาไม่ตัดมาเฮ้ยเดี๋ยวตา
ก็ไม่ได้สิมาไปแล้วก็อย่ามา
มานี่ด้วย
แล้วมึงเกี่ยวไปไหนนี่บอก
ที่เอาไปพอคุณเป็นแจ้งจะตามพอคุณเป็นก็ที่ไปนู่นไปห้ามในวันตอนไอ้คุณจางมันหลักไปจะเลวไอ้ตามห้าพอแกเดินไม่รอดก็เลยแกไอ้พอมันมาจนแกที่เห็นว่าให้เมามาไปให้แกที่มา
อย่าไปเอาไม่ได้แล้วก็ใช้
ม มึงห้ามกูจะ
อกเตี้ยละอกลูกอกเตี้ยละ
ไม่ต้อง
เอาไม่ตรงเลย
จะเพลง
จอบเลยอกเตี้ยนะ
ตึงมาที่มาบุญ
ถ้าช้างเอาไปแล้วหัวไม่ต้องห้าแล้ว
ปันเรือ
10 โลเข้าไปกับขบวน
มันกู
ไอ้ไปเตี้ยตาตามเจตี้กลับมา
มาอยู่น้อย
เตะไอ้ก็จะตามมา
แดงเอออารามเลยอ่านไป ว่าดังไม่โพ น้องเออบังอะไร บ้านก็ได้มีการ ว่าเราจะโดนหน้าบ้านน้องเลิกกันใจ บ้านหน้าบ้านหลังกันตั้งไทย ว่าโต ว่าได้คนเลิกลืมเดิน พอ
มันปัดปลื้อไอ้ปลาย
เอามาเร็ว
มึงได้มาไม่มาที่โม
นี่มาที่มา
อ๋อนี่มาที่โม
มาลงวิธีมา
ที่
เอ้ยมึงอย่าให้ตรงเองนี่
เฮ้ยแล้วไม่การเอารองมาแก
เอามาเอ๊ะ
เดี๋ยว ต้อง ที่ยาว
ลุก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 
มา
กูลุกขึ้นไม่ใจนู่นลุก
จับเลย
อาจจะมาถึงกูลุกขึ้นกันเดี๋ยว
นี่มาไอ้ปลาย
มันเนี่ยปล่อยมา
โอ้เต้งเครื่องอะไรไปผูกไปโอ้ยโมหมดแล้วแต่ป่านหน้าป่านล่างมึงกูเจ้าไอ้เด็กแล้วนะ
แต่งานพอเรียบร้อยเลย
แล้วซึ่งจับคือที่ตัวร้อยตามมึง
พอต้องลุกขึ้นมาเลย
ขึ้นด้วย
หัวคุณแฟนที่เพิ่นขึ้นบนลง ว่าต้องมือรำใจครับ ขอจับไอ้แน่
โอ้สี่โมงลำพองแรง สี่โมงลำพองแรงไปเจ็บไป พอวัน
ไอ้เพชรมันต้องทำได้ขี้กูเด้พี่มอ นี่
แล้วนี่ไงสี่โมง
กูนี่สีดำสีนิน หายเปรี้ยว
แล้วใส่มาตัวนี้มันกึกแรง
มันกันออกเอง
อ้อ
นี่ต้องไปเลยนี่
มา
กุมารทอง กุมารทองนำหน้าพระองค์ ว่า น้องเอ้ยใจเมืองนั้น
มันปัดปลื้อแต่มึงได้มายึดตรงนี้
ไอ้นี่ลูกคุยลงมาแล้ว
ไอ้ไรลูกกุกกุย
มันพบต่างจ้ามเป
อ๋อไม่ได้ในทางร่ำเพลง
ไม่รู้
โอ้ไม่ได้มึงจะโตพี่ร่วงพี่รู้กู
ยกโอ้
กา
ฝนตกต่างจ้ามเป
ตกต่างจ้าเพลง
อันนี้
กาต้นเอาน้ำมากันไปดังต้องเพลงเลยเดินเพลงสีเลือไป
มาแปลงแกเลือกกันน้ำ พอไปต่างนู้น
ต่างไง
ไปต่างเสนี่ต่างโลก็ต่างเกวียนนั้น
เอามึงตาจับแจงก็ตากูก็
ว่าต่างโลต่างเกวียนมาเตียน
เฮ้ยต่างเกวียนมาเตียน
ปากกามันคนสาว
นางวันทอง
วันทองมันไม่ละว่าเอาไอ้ช้างหัวลัน
แล้วสร้างตำหัวรักลาเร็ว เลย
นอนเซ่กันนะ
ยืนนั่งเลย
เรียบร้อย
ตบมือให้ดี
ถึงเก้าโมง
เดี๋ยวตา
เดี๋ยวตาเริ่มทุกคนจะขึ้นมาใช้ไม้กูนิดบานเดียวว่างนี่ก็หยกบานใหญ่โต เป็นดูเราหยกบานเจ็ด
ไรอ่ะ
แกปกติคงอย่างโอ้กันอยู่ก็หยกบานเจ็ด คือคนที่เอเลย แกว่าหนุ่ย ตามผียิงยิงอ๋อนี่บานเนี่ยคนรัวลูกเล่นแกเย็นคนที่เอ
นั่นเป็นความจริง
ความจริงก่อนแน่นรู้แล้วกูแต่นู่แกไอ้กูกินมา
กินไอ้รอบ
แกใกล้โค้ง
โอ้
แกใกล้แล้วอ่ะกูก็กูเก็บไม่เป็นนู่น
กันจี
ว่าอะไร
น้องเกมเนี่ยเลยนี่โอ้ใช่หรือยังเลย
ว่านี่แกตามาชีไม่เร็ว
ทำได้
ถ้าอยากโบกผม
ที่ไอ้ไรอ่ะ
อะไรที่เก้า
แกเก่งนะแกดีนะแกเนียน ไม่มีคนหัวลานเลย
อ๋อ
โอ้นี่ตาเราก็ใกล้ยาโบต้นที่ชื่อได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้บ่าวอันมาขึ้นใกล้กู ว่าไปลวง แต่ว่าไปล่วงนี้ป้มดอกไปล่วงสื่อของป้มไปเลย พอป้มดอกดำเววับ ไอ้ดอกดำมันไม่ใช่นี่ยังแต่เววับ
เอาตากรอบเซ่ครับพ่อหลวง
นั่นนะ กูขึ้นไปให้หลวงก็ควร
เออไปเลยเราโดยอ่ะมีความสามารถ เออไปจ้ะ
สิบนิ้วประนมบ่บังคมย่อไว้ เดี๋ยวคนกำ
คนละกำ
คนกำนะ คนก้าวไปจานมา
เอาไม่จ้ะ เอาว่าไม่
สิบนิ้วประนมบ่บังคมย่อไว้
ไหว้แม่ไหว้ป้าคืนนี้แม่มือที่นางฟ้านางสาย
ทุกคนมาใกล้มองตรงหน้าเวที
แก็บลบแก็บกลับกันบางทีที่
เดียวตาหนองเดียวทำการเชื่อครู
พอวันฮักวันดีแล้วก็แกกเบยมู
ว่าวันนี้
วันนี้เชื่อคู่ก็เจ้า